สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำคลิปกินนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทำมานานมากนะคะ วันนี้ก็ทำเพราะว่าซื้อกับข้าวมาเป็นกับข้าวเมืองก็เลยอยากให้ดูให้เห็นกันด้วยสำหรับคนที่ไม่เคยกินอาหารเหนือนะคะ วันนี้ก็มีเนี่ยนะคะ เป็นผักกาดจอ น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง ส่วนนี้เป็นผักนะคะ ผักนึ่ง อันนี้เรียกว่าจอผักกาดนะคะ อันนี้น้ำพริกหนุ่มเฉยๆนะคะ มันจะมีหนุ่มแมงดา มีหนุ่มปลาร้านะคะ ต้องเวลาจะมาซื้อต้องถามเขาก่อนนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ชอบกินแมงดาหรือกินปลาร้านะคะ แต่นี่เป็นน้ำพริกหนุ่มเฉยๆนะคะ นี่ผักนึ่งอิ่มก็หยิบเลือกเองนะคะ ตอนนี้อากาศหนาวนะคะ แต่มันจะหนาวแบบแปลกๆนะคะ คือตอนเช้าตอนอะไรเนี่ยมันไม่หนาว แต่มันจะมาหนาวตอนประมาณสักสายๆนะคะ เก้าโมงสิบโมงหรือไม่ก็เที่ยง เพราะว่ามันมีลมแล้วมันก็เหมือนกับ เอ่อ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แต่มันไม่ใช่ฝนตกนะ มันเป็นแบบอารมณ์หนาวอะ เหมือนเวลามันหนาวๆมันจะมีเมฆอะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีลมมันก็เลยหนาวขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย นี่ข้าวหุงเองค่ะ ข้าวหอมมะลิ ไม่กินข้าวเหนียวเพราะมันแน่นนะคะ จอผักกาดนี่มันจะรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเขาทำจอผักกาดน้ำมันจะไม่เยอะแบบนี้ แต่สมัยเนี้ยมันจะเหมือนเป็นน้ำแกงเลย เพราะว่าคนชอบกินน้ำน้ำซุปมันเยอะนะคะ น้ำซุปผักกาดจอ มันก็เลยมีความเปลี่ยนแปลงไป แต่ว่าจริงๆแล้ววิธีทำผักกาดจอและผักกาดจอในยุคเก่าๆเนี่ย น้ำมันก็มีค่ะ เพราะน้ำมันออกมาจากผักกาดนะคะ แต่ว่ามันจะไม่ได้เยอะแบบแกงแบบเนี้ยเป็นขนาดถ้วยแบบนี้ไม่ใช่ มันจะใส่ในจานเนี่ยแหละ แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยก็ไม่ได้ใส่หมูนะคะ ใส่หมูก็เริ่มมาพัฒนาทีหลัง เพราะว่ามันทำให้กลมกล่อมขึ้นนะคะ เนื่องจากจริงๆวิธีการคือผักกาดจอนี่มันก็คือเอาผักกาดที่มันไป นึ่งนะคะจริงๆถ้าอิ่มจำไม่ผิดนะเพราะเมื่อก่อนอิ่มเคยทำนะคะแต่มันนานละ ต้องไปเปิดสูตรดูอีกรอบนะอาหารเหนืออาหารเหนือดั้งเดิมนะคะไม่ใช่อาหารเหนือปัจจุบันซึ่งเขาก็ต้องปรับเปลี่ยนไปนะคะ จำไม่ผิดนี่มันเหมือนกับไป นึ่งนะคะไปนึ่งหรือไปลวกกับน้ำเอ อันนี้นะคะเอมันจะต้องใส่ มะขามเปียกนะคะเสร็จแล้วมันถึงจะเอามาผัดนะคะ เอามาผัดอีกรอบนะคะผัดกับถ้าเป็นยุคสมัยก่อนมันจะเป็นน้ำมันหมูนะคะแล้วก็โรยหอมเจียวอะไรเงี้ยมันก็เลยจะมีความมันนิดๆเพราะอย่างเงี้ยนะคะ อืม คือมันก็เลยอ่าที่น้ำมันออกมาก็เพราะว่าพอนึ่งแล้วเราไปผัดเนี่ยแหละน้ำมันก็ออกมาจากผักกาดนะคะมันจะไม่แบบเป็นแกงอะไรแบบในยุคนี้นะคะ จริงๆอิ่มชอบกินเอ่อน้ำพริกหนุ่มกับข้าวนึ่งข้าวเหนียวนะคะมันอร่อยกว่าแต่ว่า ผักกาดจอกับน้ำพริกอ่องอิ่มชอบกินกับข้าวหุงข้าวสวยทีเนี้ยเราก็ขี้เกียจแวะซื้อข้าวนึ่งเพิ่มแล้วไงก็หุงข้าวที่มีอยู่ไปเลย พักเที่ยวมาเนี่ย จะต้องเอามะระขี้นกนึ่งมาสักอันนะคะ เพราะว่าเวลามันขมนิดๆเนี่ยกินกับพวกน้ำพริกเนี่ยมันอร่อยมันตัดไงมันตัดเลี่ยนได้ อันนี้ก็เป็นผักกาดจ้อนนะคะ ก็คือผักกวางตุ้งนะคะ นึ่ง อันนี้เป็นถั่วพู มะเขือม่วง กะหล่ำแล้วก็ ถั่วฝักยาว ถ้าซื้อกับข้าวนี่ในกาดนี่มันจะถูกนะคะเพราะว่ามันเป็นกับข้าวถุงเขาก็จะคิดแบบราคาไม่ได้แพงมากนะคะตอนนี้ แต่ว่าถ้าไปนั่งกินในร้านอาหารเหนือมันค่อนข้างจะแพงหน่อยนะคะเขาอาจจะ คิดค่าแบบบริการหรือ มันแล้วแต่เนาะมันก็จะไม่เหมือนซื้อกาดอะซื้อกาดมันเป็นกับข้าวถุงเขาก็จะมีราคาแบบ standard ที่ ชาวบ้านทั่วไปก็ยังคงกินกันได้อยู่ไม่ได้แบบลำบากเดือดร้อนอะไรมากนะคะก็อย่างเนี้ยจอผักกาดเนี่ย เนี่ยถ้วยใหญ่ๆเนี่ยสามสิบนะคะ เนี่ยเอ็มซื้อเห็นไหมถ้วยใหญ่เลยแล้วก็น้ำพริกนี่ก็ ยี่สิบยี่สิบเนี่ยผักนี่จะไม่ผิดก็สิบห้าบาท โอเคมันหกนาทีแล้วนะคะเพราะว่า ไม่ได้ทำคลิปกินนานก็เลยทำคลิปกินแล้วก็เผื่อแบบให้ดูกับข้าวด้วยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมีคลิปพระเนี่ยควรจะทำแต่แบบมันอารมณ์ยังขี้เกียจอยู่นะคะแล้วมันหนาวนะคะ หนาวแล้วเวลามานั่งทำคลิปเนี่ย ไอ้ตรงที่อิ่มนั่งนี่มันมันพื้นเนาะมันก็จะเย็นเงี้ยแล้วเราก็ขี้เกียจเอาผ้ามารองนะคะมันเป็นอารมณ์ขี้เกียจแหละมันก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปพระนะคะแต่ว่าวันนี้ก็แวะ มาทำคลิปกินก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะทยอยลงคลิปพระให้ดูนะคะเพราะว่าได้พระชุดใหม่มาค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจสินค้าอะไรก็ทักไลน์ได้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะสวัสดีค่ะ